Can't come back, had a heart attack. I'm a good man on a different track. You do see, you don't wanna see, but you do see. That's what bothers me.
สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็รถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น L3218 SP นะครับ รถขนาด 32 แรง คันนี้ก็เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ใช้งาน 900 ชั่วโมง สภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ รถยังไม่เคยมีตัดท่อนนะครับ เครื่องเดิม ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ซีลล้อหน้าไม่เคยเปลี่ยนคันส่งหน้าก็ยังเป็นของเดิมนะครับ สีใบดันคานล่างเดิมยางหน้ายางหลังเดิมทั้งหมดนะครับ กระทะล้อสีเดิม รถคันนี้ทุกอย่างคืออยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพใกล้เคียงกับรถใหม่นะครับ รถสภาพสวย รถไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ด้านท้ายสีเดิมนะครับ มาร์คโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สีล้อซ้ายขวาไม่มีเปลี่ยนนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการหารถไว้ใช้งานในสวนนะครับ ใช้ตัดหญ้าลากเทรลเลอร์อะไรทั่วๆไปนะครับ ก็คันนี้ก็ถือว่าแนะนำเลยนะครับ สภาพดีเดิมๆนะครับ เนี่ยมาร์คโรงงานอะไรก็ยังอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะแบบทำอะไรมาอะไรเงี้ยนะครับ รถถือว่ามาสภาพดีสภาพเดิม ราคาสูงหน่อย แต่ก็ตัดปัญหาเรื่องของการ maintenance ไปได้เยอะเลยนะครับ ตั้งแต่สตาร์ทเครื่องก็คือปกตินะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ รถถือว่าสภาพดีเลย เครื่องปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกติ คลัตช์เบรกคือปกติเลยนะครับ ใกล้เคียงรถใหม่ ว่างั้นดีกว่านะครับ รถพื้นฐานคือใช้งานไม่หนักอยู่แล้วนะครับคือรถเนี่ยยอมรับนะครับ ซื้อเข้ามาสูงนะครับ ราคาสูง สภาพรถก็ถือว่ามันก็ต้องดีนะครับ ราคานี้ก็คือรวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบกรองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้า ลูกค้านะครับ ต้องการจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์หลังอย่างอื่น เช่นตัดหญ้าหรือว่าอะไรเงี้ยที่ร้านก็มีนะครับ เป็นของใหม่ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ย คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ